สวัสดีครับ
ไม่ต้องขนาดนั้น ผมก็คนกันเองกับพี่น้องประชาชน ดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> เออ คุณพอจะมีสูทดีให้ผมสักตัวไหม
งั้นผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับท่าน เหมาะกับท่านเป็นอย่างมากเลยครับ เป็นสไตล์เนี้ยบเรียบหรูดูผิวเผินเหมือนสูทธรรมดา แต่ข้างในเนี่ยฟังก์ชันจัดเต็มมากเลยครับท่าน ช่องนี้ใส่ค่าส่วย ช่องนี้เงินทอน ช่องนี้ไว้ยักยอกงบประมาณ ช่องนี้เงินใต้โต๊ะฟอกเงิน แถมกางเกงเนี่ย เป็นยางยืดด้วยครับ กินได้จุใจเลยครับ
เฮ้ย อีกสูตัวเนี้ย ผมชอบ
อ้าว
<laughs> เอาเอา
ได้เลยครับท่าน เหมาะกับท่านอีกนะครับ
จะได้ใช้เลย
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ
ทำไมอ่ะ ใครๆเขาก็ทำทั้งนั้น <laughs>
รับสักตัวด้วยไหมครับ
ไม่ครับ
พบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉย เจอ แจ้ง จับ หากมีการยึดทรัพย์ เจ้าหน้าที่รัฐที่ร่ำรวยผิดปกติ มีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายหลังคดีสิ้นสุดแล้ว และทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน เมื่อทุจริตอย่าคิดว่ารอด รับโทษทางกฎหมาย ปรับ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท ยึดหรืออายัดทรัพย์ จำคุกตลอดชีวิต และโทษสูงสุด ประหารชีวิต ร่วมกันตัดวงจรสินบน ไม่ทนทุกการทุจริต พบเบาะแสการทุจริต แจ้ง หนึ่งสองศูนย์ห้า